I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ที่คนเพียงอายทำเป็นคนไม่คุ้นไม่เคย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินปีใหม่อยู่หมู่สาม
จึงบอกมา
เจ๊มาเยก เพิ่นว่าเอาเพลงไม่เพิ่นร้องก้อนหมู่ในซ้ำซ่าบ่มีผู้ญาติว่าซั่นพ่อใหญ่เสียงว่า
ขอเพียงแค่สงสารห่วงพี่ที่คูเวตค่ะ อย่าไปในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ฮะ เออป่านนี้แหละ ออกกำลังกาย เอาใจต่อยบอลมาบ่ ไอ้ฮักบ่ได้
ไอ้ฮัก ก็อย่าเปื่อนใจเลยนะ รู้ดีว่าคุณทำมา วาสนาไม่พอเป็นคู่ เพียงได้รู้จัก
โอ้
ก็นับว่าบุญชู น้องมาไม่ทันครองคู่ รู้อยู่แก่ใจเสมอ น้องพูดตัวดี ว่าเป็นผู้มาทีหลัง รู้ดีว่าคงเลือนลาง
เด้ อปีใหม่อยู่ดีมีแห้งทุกๆคนเด้อ
สิ่งที่ว่า ทางรักของเธอ
ให้สุขภาพแข็งแรง
ได้มาพบมาเมื่อสายกระใจเพลีย มีเพียงสายตาฉัน อยากเจอไอ้คงแฟน
อายุดีมีแห้ง
ยังคงพี่เอง ที่ปล่อยหัวใจทะลา รู้ทั้งรู้ยังทำบาปกรรมจึงช้ำวิญญาณ ไปรักคนที่เขามีเจ้าของนั้นมาจุดจบก็คือน้ำตา
ขาหมูได้นี่
รู้ว่า
ฟ้อนหน้าหมู
คงต้องทน ไอ้หักบ่ได้ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ
ฟ้อนก้อนหมูมันได้ค่อยได้หลายกว่าหมู
ขอวอนแค่เพียงแววตา ส่งมาด้วยความเห็นใจ ไม่รับเป็นคู่ ไม่ขอ
อันไปเหยียบไปยังประสาทคือบอกมาพี่เดี๋ยวนี้
ได้รับไม่ว่าอะไร ขอเพียงสงส รก็พอ
อ้าวให้อยู่มั่นขวัญยืนเบิดผู้คน
เอาคักๆก็ได้แม่
สุขภาพแข็งแรง
เที่ยวสุดๆให้เอวหลุดไปเลยนะจ๊ะ ไอ้ฮักบ่ได้ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ขอวอนแค่เพียงแววตาส่งมาหาด้วยความเห็นใจ ไม่รับเป็นคู่ ไม่ขอคนมากมายไม่รักไม่ได้
โอ้ย
อะไร ขอเพียงสงสารก็พอ
ดีเจดีสิปวดหัวได้ขออะไรคนละ
เอาเลยเลย ไป ทีมงานเชียงคาน ซื้อเสด็จไปไป ทีมงานเชียงคานแล้ว ให้ความร่วมมือด้วย
มาทาย ที่ไทย
แฟนนมใหญ่ๆให้แน่เนาะนมใหญ่ๆเนาะ
ไทยเอาแน่
เมื่อกี้มันบ่ได้ ทีมงานเชียงคานเออโอ้ยรักกันนานๆเด้อสุขสันต์วันปีใหม่
กับพอเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็บ้าไป
พ่อเจ้าบ่าวก็แม่เจ้าบ่าว พ่อเจ้าบ่าวก็แม่เจ้าบ่าว
สุขสันต์มวน
สุขสันต์วันแต่งงานวันแต่งงานสุขสันต์วันแต่งงาน
โอ้ยปากกดใจคิดถึง ปากกดใจคิดถึง
ไอ้คนนั้นก็ยืนเซเวอยู่ เข้ามาเร็วๆ เออเออ เอายาวไปยาวไปยาวไป ไป เออ เออไม่เลยคิดถึงเรา อ้าวก็ได้เจ้าบ่าวนะนะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวพรุ่งนี้วันที่สองที่บ้านโพนสูง อันนี้อันนี้พวกแมงขี้หน้าทั้งหลายแหละ เออ อ้าวทีมงานเชียงคาน เออ เออ วิดีโอวิดีโอกูบอกให้ไล่สดมากับอะไร บัว เอาเล่เล่เล่กลุ่มแมงขี้นาคทั้งหลาย อ่าอันนี้พ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าว
มึงถ่ายเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวก็ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเจ้าบ่าว อันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวโอ้อันนี้
พวกนี้บรรดาลบรรดาลแม่เจ้าบ่าว
เออ
แม่แม่เจ้าบ่าว
ฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวทั้งหลายกูบอกไล่สวนมากับอะไรอีภาคจอมันนะ เอาละเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเสื้อเหลือง อันนี้อันนี้อันคนเสื้อสีเทาแมงคีน่า เจ้าบ่าวเออ โอ้อันนี้ เพื่อนแม่เจ้าบ่าว แต่งงานเข้าโบสถ์ด้วยที่บ้านโพนสูง มิสาเจ็ดโมงเช้า เออ โอ้ยแมงคีนาคเข้ามาแมงคีนาคเข้ามานะนะ
ปีหน้าให้อยู่ครบทุกคนนะคะ เป๊ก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 
ยังบ่เปลี่ยนยังเวยยาวยาว อ้าว เอาเร็ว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 เอาละเอาจะสูบยาแล้วนะ ง่ายนะเนี่ยเอาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวพรุ่งนี้แต่งงานแล้วนะเข้าโบสถ์นะสุขสันต์วันแต่งงานครับ เอาอบตแดงคุมเครื่อง อ้าว ว่าจะรักมัน อ้าวอ้าว อาญาติฝ่ายเจ้าบ่าว เอาแมงคีนาคกูไปไหนวะ โอ้คนดูเยอะแยะเลย ขอบคุณมากมากที่ดูที่กดไลค์ให้กดไลค์กดแชร์
เอาหน้าเจ้าของนักเรียน
อันนี้ก็คนถ่าย จะเห็นหรือไม่เห็น นักร้องนักร้องในทีมงาน ทีมงานเชียงคานเชียงคานเชียงคาน
อันบ่บ่บ่เสียงานให้เขาน้ำเนี่ยครับ
เอาเลยเขาไม่เชียงคานแมงคีนาคเยอะแยะเลย เออ อ้าวโน่นโน่นแมงคีนาคอีกหนึ่งตัว
คนคีย์บอร์ดได้ไหมล่ะ
คีย์บอร์ดนี่คนคุมเครื่องอบตแดง คุมเครื่อง ขอบคุณมาก
ไปก่อนไปก็เชิญไปเลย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 
สนุกให้เต็มที่
ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดิน
สนุกให้เต็มที่เลยวันนี้วันของเรา วันของเราวันนี้มีความสุข
แคนหลอกไปเลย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  ไปมาแล้วไปมาแล้ว บอกว่าไปเลย แก่เลย
เอาสนุกให้เต็มที่ สละโสดแล้ว สนุกให้เต็มที่
เอาเอาแมงกินหน้าหน่อยข้างนอก
แม่กินนาคเอาแล้ว อ้าว โปรดเรื่องขอบคุณมาก อันนี้เจ้าบ่าวพรุ่งนี้จะเข้าพิธีแล้ว มิสาเจ็ดโมงเช้าเชิญร่วมงาน อ้า
เอาตายซะ
ว
เอาตายซะ เอา ไป เอาไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลยไปไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
หอดเสียงกันแล้วหอดเสียงกันแล้ว
ไปเลย
จบเฮ้
โอ้ยง่ายมันเราคือผีจะช่วย
เต้นเถอะแม่หัน ยังคานเต้น
บอขาลอยเลย เอ้า ผู้ชายที่ เออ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 
เอาไปแมงทางแมงกินหน้าหน่อย
ไปเลย
เอายังไม่ให้ได้ไป โอ้ย เอาแมงขี้นาคแมงขี้นาคมาแล้วแมงขี้นาค แมงขี้นาคมาแล้ว เออ
ชอบฉัน ตกสน
อ้าวเอาเลยเลยเต็มที่เต็มที่
ไปเลย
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 ไปเลยอ้าว สนุกก็เต็มที่อ้าวเป็ดของใคร
หาใจพอต้น